โอเคนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณอาวแบบงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ เริ่มเลยใช่ไหมคะ พูดอันนี้เลยได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
โอเคก็วันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจอย่างที่บอกว่าได้ทำงานร่วมกันกับท็อปนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอฟรีนกับเบกกี้อีกรอบนึงด้วยค่ะ เพราะว่า จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าแบบ ชอบชอบน้องอยู่แล้ว ชอบทำงานร่วมกันกับน้อง แล้วก็พอท็อปเขาแบบมีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ก็คือบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นฟรีนเบคกี้
อืม
แล้วก็อนาคตก็คืออยากร่วมงานกับน้อง ไปเรื่อยๆด้วย
อืม
ค่ะ
อ่ะงั้นขอสอบถามคุณอาหน่อยคุณอามองทิศทางเทรนด์สีผมของปีนี้เป็นยังไงบ้างครึ่งปีหลัง
อ่าเทรนสีผมใช่ไหมคะจริงๆตอนนี้เท่าที่ดูก็จะเป็นแบบ วาย ทู เค กำลังมานะ อย่างเช่นสีพวกแบบอ่ะอย่างสีพี่อาทำตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น copper อมส้มนิดๆจะเป็นอมส้มประกายแดงแบบนี้ได้หมดเลย แล้วก็จะมีสีโทนบลอนด์นะคะบลอนด์แบบละมุนละมุนหน่อย แล้วก็จะมีโทนเทาค่ะที่กำลังมาเลย ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วในอนาคตครึ่งปีหลังเนี้ยทาง FARGER จะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมเพราะว่าเห็นแบบช่วงครึ่งปีแรกก็กิจกรรมแน่นๆเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นครึ่งปีหลังก็จะเป็นกิจกรรมแบบเหมือนก็จะมีโรดโชว์ตามต่างจังหวัดด้วยนะคะ ไปสอนแบบพี่น้องช่างเสริมสวยให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ดีไซน์สีผมผลงานออกมา แล้วก็ถ้าในส่วนของอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังจะมีกิจกรรมร่วมกับแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ ทั้งแบบไปเวทีมิสแกรนด์ด้วยปีนี้นะคะ แล้วก็
อืม
จะมีในส่วนของแบบจริงๆ ลูกค้า FARGER อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็คือสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ทั้งหมด แล้วก็จะมีลายสินค้าใหม่ๆออกมาเพื่อตอบโจทย์แบบ user เหมือนที่น้องๆได้มาคุยกับพี่อาว่าพี่อาไม่มีกลุ่มแบบบำรุงหน่อยละคะสีผมบางทีหนูอาจจะแบบทำไม่บ่อยนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีproduct ใหม่ๆออกมามากขึ้น
อ่ะแล้วอย่างนี้จะมีแบบโปรเจกต์กับสาวๆสองคนนี้อีกไหมเออ
อ่าก็อย่างที่บอกคือว่าถ้าอนาคตอะค่ะมีงานมีอีเวนต์ต่างๆใดๆเนี่ยก็จะนึกถึงฟรีนเบคก่อนแน่นอนอยู่แล้ว และที่เหลือก็เป็นเรื่องของแบบทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องคุยกันอ่า
เอออันนี้ต้องฝากแฟนๆด้วยหรือเปล่าคะว่าให้สนับสนุน FARGER จะได้มามาเจอกับน้องฟรีนเบคอีก
ใช่ จริงๆ คือแบบอยากจะขอบคุณแฟนๆ ทั้งแฟนแฟนไทยนะคะ แล้วก็谢谢你中国朋友我很感谢นะคะ แล้วก็今天我我跟你们说了我真的很感谢我我现在我不知道我要怎么说，但是下次我们有跟 FreenBecky นะ有其他事情的时候我们可以见面ค่ะก็คือบอกพวกเขาว่าอนาคตถ้ามีงานเนี่ย ก็จะได้เจอ FARGER แล้วก็ฟรีนเบคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็我中文不怎么好，但是我用心说的哦，谢谢你们 Thank you
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายให้คุณอาฝาก FARGER กับทุกคนหน่อยค่ะ
ก็อยากฝาก FARGER นะคะ ถ้านึกถึงสีผม นึกถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะ ก็อยากให้นึกถึง FARGER ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของสองสาวฟรีนเบคกี้ด้วยนะคะ
อ่าค่ะขอบคุณพี่อามากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณนะ
อ่า insert ค่ะ
อุ๊ย ขนลุกเลยแม่ เช่นกันลูก enjoy นะคะ
insert ค่ะ
โอเค งั้นน้องสองคนละได้ไหมคะ